ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งขณะนี้ก็มีกระแสข่าวเชิงลึก พอจะบอกกับคุณผู้ชมได้ครับว่า Honda นั้นกำลังเตรียมแผนรถใหม่ จำนวน สามถึงสี่ รุ่น ที่จะมีการเปิดตัว ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่า หนึ่งในสาม หรือว่า หนึ่งในสี่ รุ่นที่จะมีการเปิดตัวนั้น มันคือ ADV สามห้าศูนย์ มอเตอร์ไซค์ เอส ยู วี Bike ที่มีการเปิดตัวไปแล้วที่งาน อีคมา Show สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มันคือมอเตอร์ไซค์ที่คนไทยกำลังเฝ้ารอคอยการเปิดตัวกันอย่างมากมาย ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่าการเปิดตัวของมันนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าในเดือนมกราคมจะยังไม่มีการเปิดตัวแต่อย่างใด ต้องรอลุ้นในเดือนกุมภาพันธ์และก็เดือนมีนาคมครับ อย่างช้าสุดเลยก็คือที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง ช่วงปลายเดือนมีนาคม และจะมีการเปิดให้จับจองกันในงานครั้งนั้นมีบางท่านเป็นห่วงครับว่าขณะนี้ Forza สามห้าศูนย์ ขายดิบขายดีเหลือเกิน Honda จะเลื่อนแผนการเปิดตัว ADV สามห้าศูนย์ ออกไปหรือไม่ เพราะเกรงว่าเดี๋ยว ADV สามห้าศูนย์ จะมาแย่งยอดขายของ Forza สามห้าศูนย์ นั่นเอง คำตอบก็คือไม่ต้องห่วงครับ แผนการเปิดตัวจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าขณะนี้ทั่วโลกกำลังรอคอยการเปิดตัวที่เมืองไทยของเราซึ่งเมื่อเปิดตัวไปแล้วก็จะมีการผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลกนั่นเองครับ ADV สามห้าศูนย์ จะเข้ามาช่วยเสริมตลาดให้กับ Forza สามห้าศูนย์ ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ยอดขายในภาพรวมของ Big Scooter Honda จะปรับตัวสูงขึ้นอีกอย่างมากมายทีเดียว รุ่นที่สองที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือ เอส ที หนึ่งสองห้า DAX หรือว่า DAX หนึ่งสองห้า นั่นเองครับในภาพวิดีโอชุดนี้มันคือ ซี ที หนึ่งสองห้า ที่เปิดตัวไปก่อนหน้าตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเมื่อหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการรถมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยและญี่ปุ่นเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นนั้น เกิดกระแสของ ซี ที หนึ่งสองห้า ขึ้นอย่างมากมาย มีการเรียกร้องขอเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งต้องรอดูต่อไปครับว่า Honda ที่ญี่ปุ่นจะมีการตอบสนองความต้องการของคนญี่ปุ่นหรือไม่กับเจ้า ซี ที หนึ่ หนึ่งห้าศูนย์ ส่วน DAX หนึ่งสองห้า หรือ เอส ที หนึ่งสองห้า DAX ก็จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยช่วงระหว่างเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ก็เดือนมีนาคม อย่างช้าสุดก็ไปนู่นแหละครับที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง สำหรับรุ่นที่สาม รุ่นที่สี่ ที่จะมีการเปิดตัวตามออกมาในช่วงไม่เกินเดือนมีนาคมที่จะมาถึงนี้ ผมกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดครับว่าจะเป็นรุ่นอะไรกันแน่ แฟนคลับของ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ Sport Full Fairing เครื่องยนต์สูบเดียว สามร้อย ซีซี ก็สอบถามกันเข้ามาครับว่าจะมีการเปิดตัวกันหรือไม่อย่างไร ความจริงแล้ว ผมก็ได้ตอบคุณผู้ชมไปหลายครั้งเกี่ยวกับ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ ครับว่า แผนการเปิดตัวของมันนั้นจะอยู่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ต่างๆไม่เอื้ออำนวย ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ จึงมีการปรับแผนเลื่อนการเปิดตัวออกไป ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการเปิดตัวหรือไม่ ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไป แต่ที่แน่ๆก็คือในช่วง สาม เดือนแรกนี้จะไม่มี ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ โฉมใหม่อย่างแน่นอนครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา Honda มีการปรับแผน เปลี่ยนแผน เลื่อนแผนการเปิดรถใหม่ หลายต่อหลายครั้งก็มาจากปัญหาของโควิด สิบเก้า ระบาดหนักทั่วประเทศ รวมถึงในโรงงานของ Honda ส่งผลต่อแผนการผลิตที่มีการขาดช่วงขาดจังหวะ ตลาดทั่วโลกมีความผันผวน รุ่นที่มีการผลิตเพื่อการส่งออกต้องมีการปรับแผนกันใหม่ มารอดูกันครับว่าโมเดลที่สาม และโมเดลที่สี่ ที่จะมีการเปิดตัวกันในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะออกมาเป็นรุ่นอะไร ทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้ มันคือมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่มีการผลิตในเมืองไทย ส่วนมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่บิ๊กไบค์ไม่นับรวมนะครับ รวมถึงรุ่นที่มีการนำเข้าจากต่างประเทศด้วย ซึ่งอาจจะมีการเปิดตัวกันที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง อีกหลายรุ่นที่เป็นบิ๊กไบค์ เรื่องราวของ Honda จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
Honda ซี ที หนึ่งสองห้า ได้เวลาออกนอกเส้นทาง